นา นี่มันหมายความว่าไง แม่ผมป่วยอยู่แต่คุณอ่ะกลับเอาอาหารที่เหลือเมื่อวานมาให้แม่ผมกิน
อาหารเหลือค้างคืนอ่ะมีประโยชน์คุณไม่รู้หรอ
ใครบอกคุณอาหารค่ำคืนมีประโยชน์
ก็แม่คุณไงตอนฉันอยู่ไฟหลังคลอดอ่ะแม่คุณเป็นคนพูดเองอย่างเต็มปากเต็มคำ ว่าอาหารเหลือค้างคืนอ่ะมีประโยชน์กินแล้วรักษาโรคแถมอายุยืนอีกต่างหากนะ ฉะนั้น คนป่วยก็กินอาหารเหลือค้างคืนอ่ะดีที่สุดแล้ว แม่คะ มีอะไรกินไหม หนูหิวข้าวอะค่ะ แม่คะ แม่
อะไรของแก เรียกอยู่นั่นแหละ หิวก็ไปหากินเองสิ เป็นง่อยหรือไง คลอดลูกแค่นี้ทำเป็นสำออย การงานก็ไม่ทำเงินทองก็หาไม่ได้ ยังอยากจะมากินอาหารดีๆอีก อ่ะกินแค่นี้พอ
แม่คะ หนูเพิ่งคลอดลูกได้สามวันเองนะคะ ร่างกายหนูก็ยังไม่ปกติ นี่มันอาหารเย็นเมื่อคืนนี้คะ หนูต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ น้ำนมที่ให้ลูกจะได้มีสารอาหาร
ใครบอกว่าอาหารค้างคืนไม่มีประโยชน์ ตอนที่ฉันคลอดลูกอยู่ไฟฉันก็กินแบบนี้แหละ กินเข้าไปอย่ามาเรื่องมาก
แม่คะ
กินเสร็จแล้วเก็บไปล้างด้วยนะ แล้วก็ไปทำงานบ้านซะ ร่างกายจะได้ฟื้นตัวไว กินกินนอนนอนเดี๋ยวจะเป็นง่อย
เพราะกับข้าวจานเดียวแค่นั้นน่ะเหรอ
แล้วที่คุณยืนเถียงอยู่กับฉันเนี่ยไม่ใช่เพราะอาหารจานเดียวเหรอ ตั้งแต่ฉันท้องยันคลอดฉันต้องกินอาหารเหลือต้องกินซุปที่เหลือจากพวกคุณ งานบ้านฉันก็ต้องทำลูกฉันก็ต้องเลี้ยง แค่ฉันอยากกินอาหารดีๆที่มีประโยชน์แม่คุณยังว่าเลย แล้วฉันทำผิดอะไรไหนคุณบอกฉันหน่อยสิ
ตอนนั้นฐานะบ้านเราก็ไม่ค่อยดีแล้วตั้งแต่ที่คุณท้องจนคลอดลูกออกมา คุณเคยหาเงินสักบาทสักสตางค์ไหม แม่ผมอะแค่อยากประหยัดค่าใช้จ่ายแค่นั้นเอง
ฐานะไม่ดีอย่างนั้นเหรอ แล้วตอนน้องสาวคุณคลอดลูกอ่ะ คุณมีฐานะที่ดีอย่างนั้นสิ แม่คุณอ่ะ เดี๋ยวก็ยกไก่ตุ๋นยาจีนเดี๋ยวก็ยกซุปกระดูกหมู คอยส่งข้าวส่งน้ำให้น้องคุณวันละสามมื้อ คุณว่าฉันไม่ได้หาเงิน แล้วน้องคุณหาเงินมาหรือยังไง น้องคุณหาเงินมาให้แม่คุณกี่บาทฉันขอถามหน่อยสิ
นี่คุณอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่ถ้าผมรู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้อ่ะ ผมไม่น่าเสียเวลามาแต่งงานกับคุณตั้งแต่แรก
ฉันต่างหากที่ควรเสียใจที่คิดผิดมาแต่งงานกับคนแบบคุณ ฉันคิดว่าคุณจะเป็นลูกกตัญญู ที่ไหนได้เป็นลูกแง่ติดแม่ที่ไม่สิ้นกินน้ำนมนี่เอง อยากเป็นลูกกตัญญูมากใช่ไหมเชิญเชิญไปดูแลกันเองนับตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะรักและดูแลคนที่คลอดฉันออกมาและคนที่ฉันคลอดเท่านั้น ลองไหม